Why are you lying? ทำไมคุณต้องโกหก พูดความจริงสักครั้งเถอะน้องเหมนมาอีกแล้วค่ะ ชื่อกระบาดมากเนาะวันนี้ headache ปวดหัวค่ะ Why is it considered lying when someone shares facts that might be different from your information or your imagination? ทำไมถูกมองว่ามันเป็นการโกหกเวลาที่เราแชร์ข้อเท็จจริง มันอาจจะบ่เหมือนข้อมูลที่คุณมีหรือว่าจินตนาการของคุณเนาะ But you know, many Thai people feel the same way. คนไทยหลายคนนี่ก็รู้สึกเหมือนคุณนั่นแหละตอนนี้นะ We hope Cambodia can be sincere, speak the truth and stop spreading false information. เราก็หวังว่ากัมพูชานี่จะจริงใจ พูดความจริงแล้วก็เลิกเผยแพร่ไอ้เรื่องราวที่มันผิดผิดๆข้อมูลผิดผิดๆได้แล้วแม่ เอาง่ายๆ เรารู้สึกเหมือนคุณเลยทุกประการ We want peace <laughs> เอาคืนพูดมาพูดกลับบ่โกง คุณแน่จริงนะ คุณภาษากับฉันไหมโอ้โหหลายภาษาค่ะวันนี้รำคาญค่ะ